เคสหนุ่มฝรั่งคุยสาวไทยแต่ไม่ยอมไปเดทสักที วันนี้จะมาเล่าเรื่องจริงที่ออนนี่ได้เจอมานะคะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนสกอตแลนด์ซึ่งอยู่เมืองเดียวกันกับออนนี่นี่แหละ แต่ไม่บอกนะว่าเมืองไหน ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า ผู้หญิงไทยสวย แล้วเขาก็กำลังเข้าเว็บเดทอยู่กำลังหาคู่อยู่ เขาไปคุยกับสาวไทยคนหนึ่ง เขาเล่าว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์ แล้วก็มาถามเราว่าร้านโทรศัพท์เนี่ยรายได้ดีไหม ผู้ชายคนนี้เขาก็คุยกับผู้หญิงคนนี้มาได้นานแล้ว ผู้หญิงไทยคนนี้ เราก็เลยถามว่าแล้วทำไมเธอไม่ไปเดทกับสาวไทยที่เมืองไทยล่ะ เขาให้เหตุผลว่าเขากลัวการขึ้นเครื่องบิน เพราะว่า กว่าจะไปถึงเมืองไทยใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่นั่นอย่าเพิ่งเชื่อนะ เราเราเนี่ยรู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้ เพราะว่าแฟนอยู่ที่นี่มาแกรู้จักคนแทบทุกคน แกเล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาหนึ่งล่ะ เคลมบ้านหลวงอยู่ เขาไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง สอง เขาไม่ยอมทำงาน ทั้งๆที่เขายังไม่แก่อายุเขาก็สี่สิบต้นๆเอง ไม่ยอมทำงาน ก็วันๆเอาแต่ไปพูดไปคุยไปคุยคนนู้นทีคนนี้ที เขาไม่คิดที่จะเริ่มต้นทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นการที่เขาจะไปเดทสาวไทยนี่เป็นเรื่องยากมาก เพราะว่าการเดินทางไปเมืองไทยมันต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นคุณระวังไว้ให้ดีนะ ถ้าคุณคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่